นะโดยกินออนไลน์ครับ ให้ดูนิดนึงอันนี้จะเป็นเมนูที่ผมมากินข้าวนะครับ ที่บ่อฝ้ายชายทะเลนะครับ เมนูนี้ครับเขาเรียกว่า ปูไม่ใช่ปูไข่ปลาหมึก ยัดไส้ นึ่งมะนาวโอ้โหผมก็งงมากเลยอันนี้ก็เป็นปูม้าผัดผงกะหรี่ครับจานนี้ประมาณ250อันนี้ผมไม่แน่ใจ ส้มตำปูม้าอยู่ที่ประมาณ80 บาทครับ ให้ดูบรรยากาศหนึ่งครับเวลาเรามากินครับเราก็จะได้อยู่บรรยากาศนี้ครับนี่คือบ่อฝ้ายชายทะเลเวลา คนท่องเที่ยวจากกรุงเทพมาครับก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับที่บ่อฝ้ายชายทะเลนะครับมันจะเป็นประมาณว่าที่นั่งริมทะเลนะครับให้ดูบรรยากาศหนึ่งครับ แม่ธุรกิจนอนออนไลน์ครับอยากให้ดู วิวสวยๆของบ่อฝ้ายชายทะเลครับเพราะว่าที่นี่ มีคนมากินเยอะนะแล้วเขาบอกว่าราคาอาหารถูก ผมบอกเลยว่าไม่ถูกตอนแรกผมดูปู ดูส้มตำอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ จานละประมาณ80ผมก็คิดว่าถ้าปูม้ามันก็น่าจะแพง กว่านี้นะ ผมชิมให้ดูดีกว่านะครับ เมนูแต่ละอย่างว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงครับแล้วก็ดูวิวไปด้วยครับ กินชิมกับแม่ธุรกิจนอนออนไลน์ครับดูวิวไปด้วยครับ บรรยากาศที่บ่อฝ้ายชายทะเลครับจริงๆด้านหลังมันจะเป็นที่พัก สวัสดิการของทหารแต่ว่าผมบอกเลยว่าน่าจะแพงนะและตรงนี้ก็จะเป็นประมาณว่า เป็นร้านอาหารสวัสดิการนั่งได้นะผมก็มากินที่ครั้งแรกครับจริงๆก็คือตรงนี้รู้ว่ามีแต่เขาบอกว่าถูกผมไม่รู้ว่าถูกจริงไม่จริงแต่ว่าผมก็อยากจะลองมากินดูบ้างครับว่าที่นี่ มีรสชาติอาหารเป็นยังไงครับอันนี้ถ่ายย้อนแสงอะ ชิมให้ดูครับอันนี้เป็น ปูมาโอ้โหชามนี้น่าจะอยู่ประมาณ210ถ้าผมจำไม่ผิดนะ250ต้องกินให้หมดครับเสียดายแย่เลย เขาบอกว่าจะมีแกะแต่เนื้อปูครับเนื้อปูล้วนๆเลย ชิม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  อืมอร่อยใช้ได้เลย ผมคิดว่ามันเป็นเมนูที่แจ๋วเลยอะ รู้สึกว่า ใช้ได้นะ อันนี้กินเปล่าๆก่อนนะชิมให้ดูเป็นพิธี นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ยังไงแล้วเดี๋ยวเราต้อง ยังไงอะ เราต้องกินกับข้าวอะแล้วผมก็ คงกินไปเรื่อยๆอะ บรรยากาศดี ปกติแล้ว ไม่ค่อยมากินอาหารทะเลอย่างนี้บ่อยนะส่วนใหญ่จะหนักไปทางข้าวผัดกะเพรา หมูกรอบผัดกะเพราอะไรประมาณนี้แต่ว่าครั้งนี้ ต้องมาชิมครับ มีคนเลี้ยงกินฟรีครับผมก็ต้องมาชิม ครับถ้าให้ผมมากินเองนี้ผมคงสั่งอาหารจานด่วนง่ายๆครับอันนี้คือเป็นส้มตำไทยปูม้า นะ ชิมส้มตำที่บ่อฝ้ายชายทะเลว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน อ่ะ ว้าวนี่ครับได้แล้วหนึ่งชาม ก็โอนะแต่ไม่แซ่บ กลิ่นปูม้าคงจมูกมากกว่าปูไทยเพราะมันเป็นปูม้านะครับ ก็ถือว่าโอเคแต่ผมยกให้เมนูนี้เลยปูผัดผงกะหรี่ แต่ว่าที่จะชิมชามต่อไปคือนี่เลย ครับ ชิมปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ กินฟรีครับชามนี้ กินเต็มที่เลย ดูวิวทะเลดีกว่า ก็โอเคครับอันเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้แต่ผมคิดว่าน่าราคาอยู่ประมาณที่200-300 บาทน่าจะตกราวๆ300 บาท ก็ดูครับปลาหมึกล้วนๆเลยไข่อย่างนั้นเลย นี่ จิกหนึ่งคำ ร้อนครับ มันจะได้บรรยากาศมากๆเลย ซูมผิดซูมถูกเลย จะฝากเขาหน่อย โอเคกินที่นอนอะไรกันแม่ดูครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับการเดินทางมาเที่ยวกินข้าวอะไรประมาณนี้จริงๆก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบนี้หรอก แต่ว่า อยากถ่ายดูเวลามากินข้าวไกลว่าบรรยากาศเป็นไงอ่ะตั้งกล้องไว้ลองดูไปคร่าวๆก่อนแบตจะหมดละ ไปครับ